เกิดอะไรขึ้นกับข่าวช็อกโลกวันนี้ที่ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสาม พอดี เรื่องคือเมื่อคืนที่ผ่านมาอิสราเอลส่งเครื่องบินรบโจมตีเป้าหมายในอิหร่าน สร้างความตกใจให้ทั้งโลก อะไรคือสาเหตุของการโจมตีครั้งนี้ เพราะอิสราเอลไม่ยอมรับให้อิหร่านพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ กลัวว่าจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อภูมิภาค ส่วนสหรัฐก็ไม่ได้เข้ามาแทรกแซงเลยปล่อยให้สองฝ่ายปะทะกันเอง อิสราเอลเน้นโจมตี สาม จุดสำคัญ หนึ่ง สถานที่นิวเคลียร์ สอง โรงงานผลิตยูเรเนียม สาม ผู้บัญชาการทางทหารระดับสูงของอิหร่าน ผลที่ตามมาทันทีก็คือ ราคาน้ำมันพุ่งทะลุ เจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ราคาทองคำก็พุ่งไม่หยุดแตะ สามพันสี่ร้อยสามสิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ ฝั่งอิหร่านโดนหนักมาก มีนักวิทยาศาสตร์ด้านนิวเคลียร์เสียชีวิต สอง คน ที่ปรึกษาของผู้นำสูงสุดบาดเจ็บสาหัส ส่วนอิสราเอลตอนนี้ยังไม่มีเปิดเผยความเสียหายใดๆ ต้องบอกเลยว่าอิหร่านไม่ธรรมดา เป็นผู้ผลิตน้ำมันดิบรายใหญ่อันดับ เจ็ด ของโลกในปี สองพันยี่สิบสอง และยังมีปริมาณสำรองน้ำมันมากเป็นอันดับ สาม ของโลก สรุปคือราคาน้ำมัน ทองคำและทรัพย์สินอื่นๆ มีแนวโน้มพุ่งขึ้นอีกในไม่กี่วันข้างหน้า สถานการณ์ยังไม่นิ่งแน่นอน แปลว่าถ้ามีปัญหา ราคาน้ำมันทั่วโลกก็อาจสั่นคลอนได้เลย